ตื่นสายได้นั่นแหละ แต่ว่าพรุ่งนี้จามนัดไปส่งของให้เขาประมาณ เจ็ดโมงเช้า ต้องไปถึงตรงนู้น อืม ไกลอยู่นะคะ ไปอีกอำเภอหนึ่งอะ ต้องซิ่งไป ไม่รู้ว่าจะได้ค่าน้ำมันไหมนะคะ <chuckles> ได้แค่กล่องละ ร้อย เอง ได้น้อยมาก ขอบคุณค่ะ หัวใจกอด ๆ นะคะ จากพี่พรไพศาล แล้วก็น้องฟ้านะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะ ฝนตกไหมคะน้องฟ้า ทางบ้านฝนตกหรือเปล่า โอ้โฮ เมืองฝางก็ฝนตกช่วงเช้านะคะ อากาศดีมากอะ <chuckles> ขอบคุณพี่พรไพศาลนะคะพี่ ฝนตกไหมคะทางบ้าน สวัสดี อ่า ชมรมขอบตาดำ <chuckles> ใช่ ชมรม อยู่ชมรมขอบตาดำเหมือนกัน ใช่ค่ะ พี่ก็ไลฟ์ บางทีพี่ พี่ไม่ได้ขึ้นไลฟ์ในบ้านสีดำประมาณ เจ็ดแปด วันแล้วนะ มันเหนื่อยมาก บางทีพี่ก็ง่วงนอนมากนะคะ แล้วก็มาขึ้นไลฟ์บ้านนี้มันดึกอะเนาะ เอ่อ กว่าจะได้ลงอะไรแบบเนี้ย มันง่วงมาก แล้วเราบางทีก็ต้องตื่นตี ห้า แบบเนี้ย ต้องรีบไปขับรถ ถ้าไม่ตื่นตี ห้า ก็ไม่ทันอะค่ะ บางทีก็ต้องมาทำข้าวอะไรให้ลูก แล้วก็ เอ่อ ต้องออกบ้าน หก โมง ช่วงนี้ต้องออกบ้าน หก โมงนะคะ เพราะว่า เอ่อ นักเรียนอยู่ไกลมาก กว่าจะเข้าไปในสวนส้มมันทางมันไม่ค่อยดีนะคะ ทางมันลำบากมาก เป็นก้อนหินขรุขระเยอะมาก แล้วมันเป็นช่วงหน้าฝนเนาะ ต้อง เอ่อ เขาจะ บางทีก็อาจจะตื่นสาย แต่ถ้าแดดร้อน ๆ แบบเนี้ย เขาจะรู้สึกว่ามัน มันสายแบบเนี้ย เขาจะรีบตื่น <chuckles> เอ่อ วันนี้ไม่ตกค่ะ จากน้องฟ้านะคะ เอ่อ อยากให้ฝนตกทุกวันเลยนะคะ มันอากาศดีเนาะ อากาศดีมาก ถ้าเป็นตามดอย อยากไปเที่ยวเมืองน่านนะคะ เมืองน่านก็อากาศดี เห็นเขาลงเนี่ยไปชิมกาแฟนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหัวใจกอด ๆ จากพี่พรไพศาลนะคะพี่ แม่โกศล สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะแม่โกศลที่มาให้กำลังใจนะคะแม่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเลิฟที่หกนะคะ จากแม่โกศลนะคะ ขอบคุณ ห้า ดวงตา แล้วก็ เจ็ด ดวงใจด้วยนะคะ ในค่ำวันนี้นะคะ อ่า ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ อ่า สองสาม วันแล้วที่ตกทุกวันค่ะนะคะ ใช่ เห็นน้องฟ้าเอา เอาลงอยู่นะ เห็น เห็นชอบไปตลาดนะคะ จามก็ไป วันนั้นก็ไปนะคะ ถ่ายลงมันง่ายมาก ถ่ายง่ายมาก <chuckles> ตลาด เดินตลาดนัด บางทีก็เรามือใหม่เนาะ ก็ไม่ค่อยกล้าถ่าย กลัวเขาจะไม่อยากให้ถ่ายหรือเปล่าแบบนี้นะคะ แต่ที่จริงบางคนเขาเอาลงในบ้านดำ อะไรแบบเนี้ย ให้มีผู้ติดตามเยอะ ๆ อะไรแบบเนี้ย เห็นเขาก็ลงอยู่นะ แต่ว่าเนี่ย อืม เพราะว่าเรามือใหม่ด้วยเนาะ ก็ยังไม่ค่อยกล้าถ่ายเท่าไร ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ พี่บุญเกิดนะคะ บี เค บุญเกิด หนึ่ง ขอบคุณค่ะพี่บุญเกิด ขอบคุณค่ะพี่ <chuckles> ขอบคุณมาให้กำลังใจนะคะพี่ สวัสดีแม่โกศลนะคะ จากพี่ต้นนะคะ สวัสดีพี่เกิดนะคะ จากพี่ต้นนะคะ สวัสดีพ่อเกิดนะคะ จากน้อง อ่า ฟ้านะคะ ชลิดานะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจามจดก่อนนะคะ ขอบคุณพี่บุญเกิดนะคะ บี เค บุญเกิดนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะพี่ <chuckles> ขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะ เอฟ ซี แมวน้อย Family นะคะ มารับชมด้วยครับ เลิฟที่ แปด นะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะพี่ ขอบคุณพี่แมวน้อย Family นะคะพี่ ทานข้าวแล้วยังเอ่ย ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ ไปไหนกันบ้าง <chuckles> ทำงานอะไรกันบ้าง ถ้าเป็นแถว ๆ บ้านจามช่วงนี้เขาจะเริ่มหว่าน หว่านกล้าแล้วนะคะ หว่านกล้าข้าวเนาะ เขาจะปลูกข้าวกันแล้วนะคะ อืม ไม่ได้ไปลงไปถ่ายทำเลยนะคะ เพราะว่ามัวแต่ยุ่ง ๆ มัวแต่ไปทำงานเนาะ ถ้าไม่ไปทำงานก็เดี๋ยวไม่มีตังค์อีกแล้ว ก็ไปทำงานก่อน แล้วก็ค่อยไปถ่ายทีหลัง ก็เลยช่วงนี้ก็เลยไม่ได้ ไม่ ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปอะไรลงเท่าไรนะคะ เอ่อ สวัสดีน้องฟ้านะคะ จากพี่แมวน้อยนะคะ ขอบคุณหัวใจกอด ๆ จากพี่บุญเกิดด้วยนะคะพี่ เอ่อ สวัสดีทุกบ้านขออนุญาตมัดรวมนะคะ จากแม่โกศลนะคะ เอ่อ สวัสดีแม่โกศลนะคะ จากพี่แมวน้อยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ มาให้กำลังใจจามนะคะ ถ้ามีโอกาสก็ขึ้นมาเที่ยวเมืองฝางได้นะคะ เผื่อจะถูกรางวัลกับเขาเนาะ <chuckles> ถ้าใครถูกรางวัลก็มาเที่ยวเมืองฝางได้นะคะ มา มาเหมาส้มเนาะ <chuckles> มาเหมาส้มสายน้ำผึ้งไปทานได้นะคะ ในช่วงนี้ก็มีอยู่แต่ว่ารสชาติมันก็จะไม่ค่อย เอ่อ <tsk> ไม่รู้เนาะ มันเป็นช่วงหน้าฝน แล้วก็น้ำมันจะเยอะนะคะ มันไม่เหมือนช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะคะ มันจะไม่อร่อยเท่าช่วงหน้าหนาวเนาะ เอ่อ แต่ว่าส้มราคาถูกมากเลยนะคะในช่วงนี้ <chuckles> แต่เราก็ไม่ได้ทำเนาะ <chuckles> พ่อ พ่อไปปลูกไว้ แต่ว่าไม่ค่อยได้ดูแลแบบนี้นะคะ สวัสดีแม่โกศลจากน้องฟ้านะคะ จากสวัสดี อ่า อ่า พี่แมวน้อยนะคะ จากน้องฟ้านะคะ ขอบคุณหัวใจกอด ๆ จากพี่พรไพศาลนะคะพี่ น้องฟ้าก็ส่งถ้วยกาแฟมาให้นะคะ เอ่อ นั่นแหละเข้าสู่วงการขอบตาดำเหมือนกันนะคะ แต่ก็ยังดีพี่ก็มาวันละ สามสิบ นาทีนะคะ ไม่งั้นก็ไลฟ์ทั้งคืน ไลฟ์เงียบทิ้งไว้แบบเนี้ย จะเปิดบ้านอีกก็น่าจะไม่ไหวอะ แค่บ้านหลังเดียวก็ อืม รู้สึก